สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำกล้วยฉาบนะคะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ปอกเสร็จแล้ว นี่สองหวี เราก็ปอกกล้วยน้ำว้าแช่น้ำเกลือไว้นะคะ จะทำให้กล้วยของเรามันไม่ช้ำ มันไม่ดำ แล้วเราก็เอามาฝาน นี่ กล้วยที่ใช้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเหิมๆ พอเราฝานเสร็จเราก็จะเอากล้วยที่ได้ไปตากแห้งไว้นะคะ แม่นบ่ยาย
เอาผึ่งไว้ซื่อ บ่ได้ตาก
เอาผึ่งไว้แม่นบ่ ผึ่งไว้มันกามบ่
เออ ให้มันอันนี้ซื่อๆ แล้วก็ทอดเลย
เอาไปผึ่งไว้ แล้วก็เอามาทอดเลย
เออ เปิ้น มันบ่คือกล้วยดิบสิเปิ้น แต่ว่ามันก็สิแซ่บกว่ากล้วยดิบ แต่ว่ากล้วยเหิมนี่มันเฮ็ดยากกว่ากล้วยแบบเฮาดิบๆ แม่เปิ้น
อ๋อ ยายคือบ่เอามีดชุบๆๆๆ เลย มันบ่บางบ่
มันบ่เสมอกัน ทอดก็ทอดยากอยู่เปิ้น โอ้ ยายก็สิได้ลุยมือคือจั่งเปิ้นว่าแล้ว
ฉีกเลย
บ่ได้ดอกเปิ้น มันลื่น
มันมื่นเด้อจ้ะ กล้วยมันมื่น เพราะว่ามันเป็นกล้วยเหิมแล้วแหม มันออกเหิมๆ แล้ว
กล้วยมันเหิมหมดเลยเปิ้น มันแซ่บขนาดที่เปิ้นนี่
สิหวานแล้ว
มันแซ่บขนาดที่เปิ้น
ขั้นตอนฝานนี่จะใช้มีดสองคมเด้อจ้าฝาน เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้กล้วยบาง เวลาทอดมันก็จะกรอบ มันก็จะเสมอกัน ง่ายบ่ยายบัดนี้
ง่ายอยู่เปิ้น โอ้ย นั่นนี่
อันทอดแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง ทอดแล้วค่ะ อันนี้ทอดโดยไฟอ่อนๆ ปานกลาง ตัวนี้จะเป็นทอดแล้ว มันก็จะกรอบ โอ้ย ฟังแต่เสียงโลดบัดนี้ สะอาดสะอ้านค่ะ นี่ โอ้ย เหลืองอุยๆ เลยบัดนี้ ทอดด้วยเนยหรือน้ำมัน
รวมทั้งเนยทั้งน้ำมันเลย เนยก็ใส่ น้ำมันก็ใส่
ทอดทั้งเนยทั้งน้ำมัน มันก็จะหอม อันนี้จะเป็นอันนี้ทอดแล้ว ป๊าดโธ่ ขายได้เลยเด้เนี่ย โอ้ ยายฝีมือแท้บ่ะ
โอ้ เอ เราบ่ใส่น้ำตาล
ฝีมือ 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 เหลืองอุ้ยหุยเลย ทอดแก๊ส ไผมีเตาถ่านก็ทอดเตาถ่านได้ แต่ว่าอันนี้สะดวกทอดแบบเตาแก๊ส
มีฟืนก็ทอดฟืนได้
แม่น อันนี้ต้องคนดูๆ แม่นบ่ยาย แป๊บเดียวเองเนาะ เฮ็ดเนาะ
เออ ปอก เปิ้นปอกคราวเดียวนึงไปเปิ้นไหม แต่ว่ายายปอกบ่เก่ง
แป๊บเดียว อู้ อันซ่อนอันนี้ไหม มึงไหน โอ้ มึงไหน
เอากระปุกมาใส่เอา
เหลืองอุ้ยหุย
เปิ้นมักใส่น้ำตาลบ่
กินเข้มๆ
แต่ว่ายายว่ายายใส่เกลือหลาย มันก็เข้มอยู่เด้เปิ้น เปิ้นชิมดู
แม่อยู่ตรงนั้น
อิหยังก็ลูก
น้ำนี่เด้อ
อิหยังล่ะลูก
น้ำ
น้ำแม่บอกเอามาใช่ไหม น้ำบักตูมแม่ไหม
เอานี่
เปิ้นกินน้ำบักตูมบ่
บ่ น้ำบักตูมเพิ่น เพิ่นเป๊กเนาะ
<laughs>
บ่แม่น
มันคือน้ำอิหยังล่ะเปิ้น
มันมีน้ำยังล่ะ
น้ำบักตูม ความเสียหัวไปเปิ้นนะ
จวด นี่ มันเป็นจวดจาดเนาะ มือหยังคือเหลี่ยมม่องๆ ดีแท้นี่
ก็มือผู้เฒ่าเนาะ ก็มือผู้เฒ่าเนาะ
อันนี้เวลาทอดเสร็จแล้วเราก็จะยกออกมาใส่นี่ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนจ้ะ พอมันสะเด็ดน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะยกมาไว้ถาดนี้
บัดนี้ก็สิเคี่ยวน้ำตาลใส่บัดนี้
ต่อไปก็จะไปเคี่ยวน้ำตาลแล้วก็เอามาโรย โดยเชฟยายหวี เหลืองอุ้ยหุยดีแท้วะ หอม หอมเนย ขนาดเป็นหวัดเด้เนี่ย อ้าว ลองชิมมึงดู ฝีมือยายแซ่บบ่
ขอชิม
ชิมมึงดู
อ่ะ ดูเปิด
เป็นได ผ่านบ่ กรอบเนาะ
กรอบ
เออ พอเราใส่เนยไหม ทอดใส่เนยกับน้ำมันหอม ผ่านอยู่ยาย ผ่านอยู่
เอาใส่ถุงเอาไหมล่ะ
ใส่ลงไปพอ
ผ่าน
ถุงจะทำถุงไอ้ ถุงไอ้นี่เห็นบ่ ถุงไอ้ ถุง
ตาสง เป็นจังได ฝีมือยายแซ่บบ่ ผ่านบ่
ผ่าน
นั่น สองเสียงแล้ว ผ่าน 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 ผ่านอยู่ยาย ตาสงบอกผ่าน
เออ บ่ผ่านยังไง มันสามจานแล้ว
บ่ผ่านจังได๋ เหมือนสามจานแล้ว โอ้ย หันมาบ่ผ่านกะ <laughs> เซากินเด้อบัดนี้
เคี่ยวมาเอาอยู่เพราะฉะนั้นสามจานละเปิ้น
สามจานแล้ว
เอาไปโลดอีหล่า เอาไปพ่อกินกัน
ให้พ่อมาเอา แล้วพ่ออยากมาหายายหวี
ฮะ มันอันนี้บ่มื้อนี้ มันเป็นสุภาพบ่มื้อนี้ มันเป็นหยัง เดี๋ยวน้ำตาลไว้ถ่ายอันนี้
อันนี้เคี่ยวน้ำตาลจ้า เคี่ยวน้ำตาล เพื่อที่จะเอามาโรยใส่กล้วยทอดเฮา กล้วยฉาบเฮา เคี่ยวน้ำตาล หอมเด้ บุกๆๆๆๆ เลย เฮาเคี่ยวน้ำตาลจนได้ที่แล้ว เฮาก็จะเอามาโรยใส่กล้วยฉาบเฮา เอามาโรยใส่กล้วยฉาบ อันนี้คือเคี่ยวน้ำตาลนะคะ จะเคี่ยวน้ำตาลจนกว่ามันสิได้ที่ จนกว่ามันสิเหนียวตุ้ยตุ้ยหั้นแหล้ว
เป็นซาพุ้นแหล้วเปิ้น
เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลมันสิเหนียวพุ้นแหล้ว อ๋อ พอมันเหนียวได้ที่แล้ว เฮาก็จะมาโรยใส่นี่ ปาโธ่ คือเหลืองอุ้ยหุยดีแท้ เพีย ปาด อ่อนซ้อน มันเพิ่นยังบ่นอนหรอบ่ปานนี้
เท่านี้ก่อนนี่
นี่
เอาใส่น้ำตาลก่อน ใส่ถุงไปกินนำทางตัว
บ่ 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 หอมน้ำตาล น้ำตาลทรายแดง ยายคือบ่ซิมฝีมือเจ้าของ
ซิมอยู่ คันซิมบ่ซุน ซิมบ่ฮู้จักเซาดิเปิ้น ซา
โอ้ย ว่ามันหยำในอีขามไว้บาดนี้ <laughs> คนนะ มันเป็นหยำในอีขาม แข้วดีอยู่ตัวนี่
ก็เปิดน้ำเข้า นี่แกก็มา
เฮาสิวางไว้จั่งซี้ก่อน เคี่ยวไว้ก่อน จนกว่ามันสิเหนียวตุยๆ พุ้นล่ะ ทีนี้จั่งสิเอามาใส่นี่ นี่ก็ถิ่มไว้ก่อนเลย ดีแล้วเด้ บาดนี้ ปิดแก๊สแล้ว ได้ที่แล้ว เคี่ยวจนได้ที่แล้ว ก็สิพักให้มันเซาฮ้อนจักหน่อยหนึ่ง แล้วสิมาโรยใส่นี่ เอาเลยบ่ยาย ฮ้อนๆ นี่บ่
เอ้ย ฮ้อนๆ นี่แหละ
โรยแล้วบาดนี้ ขั้นตอนนี้เราก็โรยเลยบาดนี้
อุ้ย
อิหยัง
ลืมใส่กล้วย กล้วยเอ
บุ้ย ข้างล่างมันสิถืกดอก
เอามา เอาถ้วยมาเปิ้ล เอาถ้วย
นี่ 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 ใส่ให้เรา เป็นหยังถืกนิดหน่อย
เขากินเต็มเลยติ
เต็มถ้วยแล้ว แล้วเรามันจะเหี่ย นี่โรยน้ำตาลต่อ
มันเย็นแล้วมันก็จะเป็นซ่าดิเปิ้ลบัดนี้
มันเป็นก้อนเป็นก้อนบ่ ซิดไหมยาย ซิดบ่ ซิดบับบับบ่ เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยจ้า ทำเสร็จแล้วค่ะ โรยน้ำตาลแล้ว อยากกินไหม อยากกินละสิ